I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
ผู้จัดการมาตรวจงานอีกแล้วครับวันนี้
เมื่อกี้เราถามว่าผู้ใดตัดหูแพรเราไปย่างขึ้นเนี่ย ผู้ใดตัดหูแพรเราไปย่างขึ้นเนี่ย
อย่าไปโยนให้มันเอาหอยแมงสันละ นี่ครับตอนนี้ช่างก็ จะได้ฟังเสียงวันนี้แหละ
วายแล้วอยู่จะไปบ่พี่จะได้ไปหาพี่
โอ้โห
โอ้เกือบไปแล้วโอ้เกือบบ่เกือบตัวเนี่ยโดนเลยตัวเนี่ย
ดีที่มีผมอยู่ใกล้ๆ
เพื่อนนะ
พี่ได้ไปทำคันนั้นไหม
ที่ไหน
เอ้รถเกี่ยว
อ๋อสรุปแล้วอันนี้มีบ่
รถเกี่ยว
ใช่หรือว่ามัน
โอ้รอไปก่อน
ใส่ร้อยเฉยเดี๋ยวผมส่งมาให้
ใส่หลอกบ่หรือว่าใส่รอ
ไม่ใส่ใส่รองใส่รอง ใส่รองได้มันไม่เข้าหรอกคุณนะ
คือบ่ให้เพิ่นแล่นมาพี่รถมาน่ะ เอามันเดียวบักแก๊กอีกนะ
ท่ออย่างสวยครับเดินท่ออย่างสวยเลย อย่างจ้าบเลย
อันใส่น้ำมันน่ะใส่น้ำมันดีเซลเฮ็ดไว้ตั้งแต่เกียง
WO มันต้องเปลี่ยนปั๊มเอ้ยเปลี่ยนตูดเป็นแรงบนถึงจะแรง
แล้วว่าต้องเปลี่ยนตูดดิ มันได้ขางมันบ่แห้ง
เดี๋ยวไปดู
อะไร
แต่มันก็ต้องเปลี่ยนไหมเพราะว่าถ้าบ่เปลี่ยนมันก็บ่จบ
รถผู้ใด
รถผู้ใดวะ
หืม
รถไฟของมันอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ท่อลมครับ
โอ้ ว่าแม่นอันนั้นตี S17 ดิ ซุปเปอร์เสียไหม แต่ซุปเปอร์เสียบ่
โอ้โห
นี่เราซุปเปอร์เสีย
ว้าว วัน
FB
นักดีเถอะวะ ไม่อย่าไปติดใส่มันเอกมันไปเลย โอ้สายโพลี เป็นสายโพลีหรือสายอ่อน
มันต้องเปลี่ยนปั๊มเครื่อง
อ๋อสายอ่อน
WOCD น่ะ
เปลี่ยนตูด
เปลี่ยนตูดปั๊ม เท่าไหร่พี่
เป็นตูด12,000ครับ
12,000
ดูมุมนี้สวยมากเลยเทอร์โบ
เนี่ยเพราะว่ามันเป็นเร่งขางแม่นติ
แกวายท่อได้สวยมากครับดู ท่อตรงๆไม่เอานะทีแรกมันมีท่อเดิมมาตรงๆไม่เอา
เร่งขาง
ชอบอย่างนี้มันถึงมีลวดลาย <laughs> ทีแรกท่อตรงๆก็
เอามากินไปกับ
บอกว่ามันไม่สวย
ลบกันซี่ให้
ครับอย่างนี้นะครับช่างเขาก็สุดยอดครับ
อ่า
ตัวนี้ก็ได้ตัดแล้วก็ ตัดตรงแป้นเดิมออกนะครับแล้วก็งอลงมาแล้วก็ใส่ท่ออ่อน
เนี่ย ครับขับรถได้เยอะเลยนะ
แต่ดูแล้วเครื่องมันเหมือนโล่งๆมากเลยโล่งมากแต่เดิมเนี่ยรกมาก ท่อตัวเนี้ยมันก็ลอดลงข้างล่างนะแต่เดิม
มันว่ามันนี่มันสิบินขึ้นหัวได้รถคันของมาเอกอ่ะมันไม่ได้บินขึ้นไอ้จังเครื่องบินเด้
โอ้อันนี้ท่อ ตัวนี้
เอ้ยมันไหนเขียวขีดเต็มมาทางมือ18
เดี๋ยวลองดูครับ
เป็น
เป็นยัง
เป็นนักก่อสร้างอยู่หาที่สวน
โอ้
ติดใจครับนักก่อสร้างอยู่ผม
มันเป็นตะนอนอยู่ดอกมันเมาค่ะมันขึ้นนี่
เออ
สวยมากครับ ดูสายรัดนะครับ เบนเทนจะแรงแล้ว
เอาว่าเราจะได้ปั๊มอีกเข้าอีกอยู่เนี่ยปั๊มผมนะ
ท่อนี้ได้ยึดอีกไหม
ถ้าดูก่อนนะครับว่ามันฟันชนหรือเปล่า
ชนตัวนี้อยู่
เนี่ย
ถ้าชนก็ยึดตรงนี้
ของมันต้องมีเชโบ ว่าเหลวมีแต่ใบพัดลมเหรอนี่เนี่ย
โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
เออ เอาเสียดังกับเฮ็ดเอามาไหน ของดี
ใช้อินเตอร์เดิมช่างบอกว่ามันถึงจะ
ฮะ
ทนครับเพราะว่าอินเตอร์เดิมมันหนา สายพานก็เปลี่ยนมาใหม่ครับ
อ่า
ผมเพิ่งเปลี่ยนไป
โอ้ยใส่งานมันลงคอใช่ไหม นี่ดิ
ให้ได้
เองเหรอ
เครื่อง250 PS 2,700 รอบต่อนาที เครื่องปลอมหรือเปล่า
ขี่เราไปเอา
อ๋อได้ยังไง
ทำไมมันจะแรงขนาดนั้น
มันติดหอดบ้านบ่คือว่าครับรถหอดบ้านก็ต้องไปกินนะ
ខ្យល់កាត់ខ្សែខ្យល់
อันนี้ท่อไอดี
ชนเหรอ
มันสิตุน
ลองดู
เอาวะน่ะเจ้าคือยังคนเลยเนี่ย
หม้อพักน้ำ
บอกว่ามึงเจอหรือยังคนเลยเนี่ยนั่นน่ะ
มันก็กลับไป
มาแล้ว
เราก็บอกเลยว่า
พอได้ไหมลูกพี่
ได้สวยมากครับโอ้โห
เราเป็นเรื่องจริงเลย
เกินความคาดหมายเลยช่างโมทย์ สวยมาก แต่เดิมเนี่ยมันรกมาก <laughs> ไม่รู้ว่าอะไรเป็นไร
เอาไอ้
ฝาข้อวาล์วนี่แทบมองไม่เห็นอ่ะอันเดิม ช่างโมทจัด งานตัวนี้เรียบจริงๆครับเรียบสวยเรียบหรูดูดี สนใจติดต่อช่างโมทได้ครับใครที่รถไม่แรง
นี่ไหมขั้นนี้แล้วเสียปั๊ม เดี๋ยวที่พี่เสียงเลย
เทสามทางเจอว่า ฮะ
รถใครที่ไม่แรงแล้วก็ไม่ค่อยมีกำลังสตาร์ทติดยาก ต้องเบิ้ลตลอดเวลาบิดสตาร์ทเนี่ยต้องมาหาช่างโมทครับ คันเมื่อวานเนี่ยถ้าเช็คปั๊มจริงๆจะหมดอยู่ประมาณ10,000 11,000 12,000อ่ะ
ไม่สวยหรือว่ามันเป็นสเต็ปของมันอยู่แล้ว
แต่ ช่างโมทก็จัดให้ครับ 2,800
สไตล์เขาอยู่แล้ว
ออกว่า
มันเหมือนรถจะพาเพื่อนกลับบ้านอย่างเดียวปะ
แป๊บลมตัวนี้เราได้อุดเลยบ่ช่างโมทหรือแป๊บอะไร
แบบเติมน้ำมันที่อุดไปแล้ว
อ๋อ
น้ำมันเนี่ยนะ
มันไปเข้าเลี้ยงเทอร์โบเหรอพี่
ใช่ครับผมเปลี่ยนย้ายเข้ามาฝั่งนี้แล้ว
สุดยอดครับนี่ครับ
สุดยอดเลยมันไปนอนใช่ไหมครับ
ใช่นั่นสุดยอดมันกำลังเห็นอยู่ สุดยอด
ก็ฝ่ามาแต่ในว่าสิอัดกินคลิปผู้เดียวกัน
ตอนนี้ช่างก็กำลัง ใส่สายวัดบูธครับ
ดี นะไปกินยาวดี
ตอนนี้จะเดินขึ้นไปในเก๋งเลยนะครับตอนนี้
มันช่องไหนวะ
ฮารุ ฮารุ
สายกันลืมปะ
ไปฟ้ากระโปรงหมดแล้ว น้ำสายไฟอยู่
ดู เอาไอ้นั่นมันดีกว่า ใบบาง ข้างไหนครับพี่โน่
เดิน
บ้านไหนครับเนี่ย
ปลายท่อก็ฉีด
ใครที่ไหนที่ไหน สตึก จะเปลี่ยนไปเร่งบนอ๋อไอ้คันหกล้อนะ
อย่าไปใส่สายร้อนเด้อใส่สายเย็น
EH นะ อ๋อ
ไม่ร้อนนะยิน
น่ะสายเย็นนี่แหละสายใหญ่
เออ ได้ได้เดี๋ยวพี่โทรหานะเดี๋ยวพี่พอดีพี่ทำงานอยู่ไกลเลยพี่โทรหาสารคามเลย
ใส่สายร้อนนี่ <laughs> ไปด้วยกันหมดเลย
ได้ได้เดี๋ยวพี่โทรหา ครับ เบอร์ติดต่อ
อารมณ์ยางเก่าเนี่ยนะ อย่าไปเดียวหัวเสียบมือ
มันเป็นเอกลักษณ์นะครับต้องทำเกือบทุกคันนะ เพราะว่าสายเรามันเหลือครับ ก็ต้องเอามาจิ้มใส่หัวน็อตอย่างนี้กันสนิมได้ด้วยเนาะ
กันดินกันดิน
กันดินกันอะไรสวยงามไปด้วยครับ เนี่ยตัดแล้วก็เอาใส่
ปันผมมีผ้าป่ะเช็ดไอดีหน่อย น้ำเช็ด
เดี๋ยวคุณก็รู้ว่าเห็นผลไม่เห็นผลนะครับรถผมมีอาการอืดควันดำแล้วก็เปลืองน้ำมันมาก ถ้าเห็นผลนี่ทุกคนก็โทรหาช่างโมดได้เลยครับ ในเขตภาคอีสานนี่ ไปได้ทุกจังหวัดครับ ภาคเหนือ ก็แล้วแต่ค่าน้ำมัน ภาคใต้ก็ไปครับ ไปหมดครับ ภาคกลางช่างเยอะภาคกลาง
ก็บ้านเราไม่ผ่ากลาง
ช่างโมดเป็นคนที่ไหนนี่
นครปฐม
สารยา
สารยา ท่าตูมดอนตูมด้วยนี่
นครปฐมดินแดนแห่งควันดำ
<laughs> ดินแดนแห่งควันดำ ตอนนี้ช่างก็เก็บภาพครับผม เป็นวิดีโอส่วนตัว เอาไปลงติ๊กต็อกครับ
ทุกท่านพร้อมกันหรือยัง
ถ่ายหน้าตัวเองด้วย
นี่ดิแล้วผมถ่ายลงให้
ติดแบบ ติดแบบอันเนี้ย
ดูแล้วแบบมันดูดีกว่าเดิมเยอะเลยแต่ก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยมองไม่เห็นเลยนะ ไอ้พวกเนี้ยมองไม่เห็นมันจะมีแผ่นปิดนะครับแผ่นกันความร้อนปิดหมดเลยแถวนี้
นี่พี่ ผมเห็นแล้วมากันแล้วเราก็ได้กูไม่กิน
บอกได้เอาพระเอาซ่าให้แพ้กูกิน <laughs> ห้องเบิดขึ้นมันเห็นตำรวจจะเสาไฟ
เครื่องดิ่งล่าง
เนี่ย น้ำราด การเทน้ำราด
เช็ครั่วครับตอนนี้โอ้เสียงเครื่องมันนิ่มเหรอ
เช็คว่าน้ำมันมาเปล่า
เมื่อกี้เช็คว่าน้ำมันมาหรือเปล่ามาอยู่เนาะ วิ่งไปร้อนๆเนี่ยมีอาการเดินหอบ
อยู่ที่ผมจูนนะหอบไม่หอบ
ไม่เอาหอบไม่เอาหอบเอาธรรมดานี่แหละ
เวลากับตามมาจะบอกคุณไปมึงน่าเปิดกู
ดูกันเลยควันไม่ควันดูไกลๆนะ ช่างกำลังจะจูนควันหนีนะผู้จัดการ ตอนนี้กำลังจูนควันครับ คือช่างโมดจะเน้นว่าควันจาง แรงดีครับไม่ใช่ว่าควันท่วมครับ ติดตั้งบัตรบูทครับ โอ้แน่นอนแน่นอน โอ้โห ไม่เคยได้ยินก็ได้ยินทีนี้แหละ
มาเอาแรงงานไปฟังเสียงหรอ ฮะ
พูดเลยมาเนี่ย
มาแรงมาเลยผมมีข้อกอง เปิดกองแรงเนี่ยตอนนี้
เปิดกองแรงเลย
เอาคนดำๆมันเดียวไปเลย
สุดยอดว่ะผู้ดีขนาดเลยวันเอ้ยไอเดี๋ยวออกไปแซนน้ำมูวันนี้ล่ะ
แล้วเป็นไงเชื่อผมหรือยัง
บ่ไปเขาในประตูนั่นดอกอดีแลนด์นั่นไม่ใช่ขี้เหนียวนี่
ไม่ได้ไปขายของไปขายของ
ไปยังหิวเขาติดเลย หลังจากเมาซ่ากันหิวเขาได้ป่ะเนี่ย เสียงใช้ได้เลยครับ ตอนนี้ เหลือช่างโมด ตั้งวาล์ว ต้องดูก่อนว่าจะได้ตั้งวาล์วหรือเปล่าบางคันก็ตั้งนะแต่บางคันก็ไม่ได้ตั้งครับ ตอนนี้กำลังจูนครับจูน น้ำรั่วป่ะ
เช็คเฉย
อ๋อเช็ครั่ว
เออไม่อันนี้มันต้องคลายไปงี้แหละมันต้องเป็นสปริงอ้า มันไม่ใช่สปริงหกถ้าหกมันจะถอดออก โอเค ถ้าเราขันแน่นสปริงนี่มันก็ตีอ๋อมันจะออก ขันแน่นแล้วเราก็หยุดได้ เรื่องอ้า นะ
เอาตัวสตาร์ทไปยังวัน
ไอ
เสียงใด <laughs> เสียงลูกปืนใด เอ้ยบอกแจ็คมากินเขาอยู่ซื่อนี่ ทำมากหลายมานั่งอยู่ซื่อนี่ <laughs> ตอนนี้มาดูบูธกัน บูธว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่
เล่น
เอาพี่เบิ้ลเลยเดี๋ยวถือให้ โอ้หอนยาวแท้ <laughs> บูทขึ้นแค่5ครับ5 ปอนด์ ตอนนี้คงยังไม่ต้องถือนะวางไว้ก่อน เช็คครับเช็คเรื่อยๆต้องเช็คเรื่อยๆ แต่ท่อไม่มีรั่วเลยเนาะเชื่อมได้ดีมากเลย
ได้เลย ไม่มีน้ำ นะ
5 หันมากิลีต้องดมควันมันดิ <laughs> บัก FC ไอ้ตัวย่องไปไหนวะมันก็มาวะ
มันไหนแล้วมันมองห่าง
ก็แพ้บอกกันผู้จัดการไปรีอยู่หลังรอวะ
สีเริ่มไหม อะไรก็เปลี่ยน
มันจะเอาอยู่บ่หรอวะ ว่าเหยียบมันเดี๋ยวว่าหลังติดบอกอยู่ เราว่ามันแห้งไหมเครื่องมันแห้งอยู่แล้วไหมเราว่า คันนี้ถือว่าเครื่องดีนะ ไม่มีพูด เครื่องดี คือ ตัววัดน้ำมันเนี่ยไม่มีพุ่งเลยครับไม่มีไอเลย
ปานใครตัวตั้งรอบ
เครื่องยังดีมากครับ
คลาย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ตอนนี้กำลังจูนเรื่องคันเร่ง
ตัวคันเร่งไง
กดคันเร่งกดคันเร่ง
ปล่อย กดไปกดปล่อย พอแป๊บนึง
นี่ของไอ้อ้วนมันแตกบ่อยๆเอาสายถักใส่เลยนี่ได้ชาร์จ
เดี๋ยวมันต้องเป็นไดซัด
ไอ้อ้วนส่วนมาก
ไดมันจะพังนะพี่
ฮะ
ไดชาร์จอะ
ไดสตาร์ทเลย
ไอไดตาร์ทอะไดชาร์จอะ
ไดสตาร์ทใช่ใช่มันเป็นแบบนี้มานานแล้ว มันเป็นปี2 ปีแล้วพี่เอ๊ะ
<coughs> รอตีนผีแตกก่อนพี่ค่อยเปลี่ยน
อ่ะกดได้กด
นี่
ไปหยอด พอ
ให้ดูทุกขั้นตอนครับไม่มีการตัดครับยาวๆไปเลย คลิปเดียวยาวๆครับเอาชั่วโมงหนึ่งเลยไหม
รู้สึกว่าคันเร่งมันนิ่มลง
นิ่มตัวเจอโซ่แน็กเนาะ
WY
ดูรายละเอียดการวาง
ผ้า เช็ดหน่อยจะถ่ายรูป
รู้สึกว่าจะมีซึมๆหรือเปล่าตัวนี้
ไม่ใช่ผมคลายดูน้ำมันเครื่อง
อ๋อ
คลายดูว่ามันเครื่องขึ้นบ้าง
การเก็บงาน
เราจะเซตไปด้วยกัน
กี่ธรรมดานี่แหละ น้ำมัน1,000ได้ถึง5-6 เที่ยวไหม
มันอยู่ที่คนเหยียบพี่
คุณหวานเนาะเท่าไหร่นะ
มาเกี่ยวอะไรกับหัวหน้าวะนี่
พันละเที่ยวดิ
หัวหน้า มาเกี่ยวนะเติมมันจะบาทกับวัดแล้วสองเดียวอ่ะ1,100เหลือแต่มันสิบินได้ยังว่าสิเดี๋ยวนี้มันบินยังเครื่องบิน นั่น
เออขึ้นจังสี่ขึ้นได้แต่ว่าขึ้นแนวตั้งสิขึ้นบ่ได้
ขึ้นยังเครื่องบินขึ้นได้อยู่นั่น
มันนอนถึงรถเลยบ่ลงจากรถเลยติ
มันไปกินเหล้าต่อบ้านหัวหน้าอีกอื่นว่าตี 3ยังวะเนาะ
ไม่
แค่ใส่บลูทูธได้
ท่อนี้มันห่อนบ่วะ
ใส่บลูทูธ
ไม่ใส่ไฟบ่
มันเป็นตัวตัดเฉย
อ๋อมันไม่ร้อนหรอ
มันบ่ตัด
เอาหัวลงหัวลง
มันตัดมันถึงจะ
เอ้า โอ้โห
เวลาบูทเกินนะ
หัวก็ดีเนี่ย
นั่นเลย
โอ้หัวสปริงมันดันดีดิ ระวังผ้าไปขวางทางหม้อกรองนะ ไอตัวผ้า
ยัง
เดี๋ยวจะบอกว่าควันทำไมดำกว่าเดิมอีก <laughs> ดูดอากาศไม่ได้ โอเคครับ ล็อกหัวหน่อยดิ แก้ว
มันมีที่เคลือบไว้อยู่
นี่ใครจะถ่ายรูปในท่อตอนนี้ยังทันนะท่อยังไม่ดำ ตอนนี้หาวิธีติด
พี่ซื้อ7 เกียร์เท่าไหร่นะ40,000 30,000
30,000ครับ
เป็นเสียงกง
โอ้ยตั้งแต่สมัยเขามาขายแรกๆนู้น ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
ยังก็แพ้อบพอ
สุดยอด เด็กเกียร์แล้วเฟืองหลังรถเวทเนาะ
ทีแรกอะว่าจะจูนปั๊ม แต่ทีนี้ไม่ต้องจูนแล้วใส่เกียร์ก็พอไปได้อยู่เกียร์หนึ่ง แต่มันอืดนะพี่ติดนิดเดียวก็ดับ
ไปลองใหม่ครับพี่
แล้วนี่สตาร์ทต้องได้กดคันเร่งไหมตอนนี้
ต้องแตะนิดนึงแตะต้องแตะอยู่แล้วไม่แตะไม่แตะแหลกไม่ถีบแหลกฝืด ต้องแตะให้มันลื่นไปก่อนพี่แหลกฝืด น้ำมันพวก B10 อย่าไปเติมมากเลยพี่
ไม่เคยเติม
มันถูกอ่ะแหลกมันฝืด
ใช่ไหมแจ็ค
ผมไม่เคยเติม B10 หรอก
พวกน้ำมันที่มันหมู
นั่นน่ะปั๊มโม่เนี่ยน่ะ
หอยโข่งอ่ะเนี่ย
ปั๊มโม่เนี่ยน่ะแค่โทรคันเร่งโทรค่ารอก็ขึ้นแล้วเนี่ยน่ะ
อยู่ไหม
ถ้าบิดสตาร์ทเพียวๆตอนนี้ไม่ติดเนาะ
เดี๋ยวใช้ไปมันจะลื่นเองพี่
อ๋อ
พยายามอย่าไปเติมมันพวกน้ำมันที่เนี่ย
ไม่ได้เติม
มันไม่มีไอ้นี่พี่มันไม่เครื่องไม่มีกรองดักน้ำด้วย
ไม่มีกองดักน้ำมันมีแต่กองไอ้ดักฝุ่น
มีกรองดักฝุ่นข้างในนู่น ให้ดีไปซื้อกรองดักน้ำใส่เลยจะได้ปั๊มจะได้เครื่อง
ต้องไป ต้องไป ยังดีอยู่เนาะเครื่องตัวนี้เนาะ
โอ้ยเสียงขนาดไม่ดีไหวอะพี่ เหยียบให้หมดเลยอ่ะฮะ
ติดนะ ติดนะ
แตะเร่งหน่อย ไม่ได้ อะไรมันเสีย
แรงนิดเดียวเอง หอนเร็ว
ดังไปว่ะ
หอนยาวด้วย เหยียบนิดเดียวก็หอน เดี๋ยวช่างโมดจะลองจัดครับ
เคสเอาที่ออกข้างนอกมา
เออ ลงเบาๆนะ
ฮะ เบิกน้ำเจลงไปเบิกน้ำเจ เติมน้ำมันด้วย ไปไหมผู้จัดการมึงไปกับเขาไหม ฮะ มึงจะได้ขยับ ตั้งหลังจากที่จอดมานาน ตอนนี้รอแค่ท่อที่มันไปเข้ากองอ่ะเพราะว่า รูท่อตัวนี้มันเป็น5 นิ้วช่างมีแต่4 นิ้ว โอ้ข้ามเกียร์ไปเลย <laughs> ให้มันเหลือกลับมาเป็นคันเด้อ